ต่อมานะครับแนวทางปฏิบัติกรณีใบเสร็จรับเงินสูญหายตามระเบียบข้อ ยี่สิบเอ็ด มีวิธีปฏิบัติอย่างไร หากใบเสร็จรับเงินสูญหายนะครับ วิธีปฏิบัติให้ดำเนินการดังนี้ ข้อหนึ่ง ให้ท่านนะครับแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนทันทีนะครับนับตั้งแต่ทราบว่าใบเสร็จรับเงินสูญหายนะครับให้แจ้งความทันทีนะครับ สอง ติดประกาศยกเลิกใบเสร็จรับเงินที่หายไว้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น ในที่พบเห็นและตรวจสอบได้ง่ายเพื่อป้องกันมิให้การออกหรือรับใบเสร็จรับเงินฉบับดังกล่าวนั่นเองนั่นเองนะครับ นะครับให้ติดประกาศเลยนะครับว่ายกเลิกใบเสร็จที่สูญหายนั้นนะครับ เพื่อไม่ให้มีการนำเอาใบเสร็จที่สูญหายเนี่ย ไปออกไปรับเงินใน ใบเสร็จฉบับดังกล่าวได้นะครับ สาม ให้แจ้งเวียนการยกเลิกใบเสร็จรับเงินที่สูญหายให้กับส่วนราชการต่างๆทราบเพื่อป้องกันการนำใบเสร็จรับเงินนั้นนำไปใช้ นะครับเพราะฉะนั้นใบเสร็จรับเงินสูญหายตามระเบียบข้อ ยี่สิบเอ็ด ให้ท่านแจ้งความนะครับติดประกาศยกเลิกและแจ้งเวียน ไปยังส่วนราชการต่างๆทราบนะครับ